เคยโมโหจนใจร้อน โกรธจนลืมหายใจ เสียเวลา เสียพลัง ให้กับคำพูดหรือการกระทำของใครบางคน แต่เคยมีใครถามเราบ้างหรือไม่ว่า ชีวิตที่เหลืออยู่ เรามีเวลาอีกกี่วัน หลวงปู่มั่นภูริทัตโต พระอริยสงฆ์ผู้เป็นเสาหลักแห่งสายกรรมฐาน เคยเตือนศิษย์ไว้ด้วยถ้อยคำเรียบง่าย แต่แทงทะลุถึงหัวใจว่า เมื่อใดที่โมโห ลองนั่งนิ่งๆ ทบทวนดูว่าเวลาที่เหลืออยู่ในชีวิตนี้ มีอยู่อีกสักกี่วัน ทำไมต้องไปเสียเวลากับเรื่องไม่เป็นเรื่อง วันนี้เราจะมาค่อยๆแกะคำสอนประโยคนี้ เพื่อเรียนรู้วิธีวางโทสะ ก่อนที่โทสะจะเผาชีวิตเราไปทีละวัน หลวงปู่มั่นไม่ได้บอกว่าห้ามโกรธ หรืออย่าโมโห เพราะท่านรู้ดีว่า ตราบใดที่ยังมีขันธ์ห้า ความโกรธก็ยังต้องเกิด แต่สิ่งที่ท่านสอนคือ อย่าเผลอเอาใจไปเป็นทาสของความโกรธ การนั่งนิ่งๆ ไม่ใช่การกดข่ม แต่คือการหยุดเพื่อดูให้เห็นตามความเป็นจริงว่า โกรธนี้ เกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป แต่ถ้าเราไม่หยุดดู เราจะเผลอต่ออายุความโกรธนั้น ด้วยความคิดซ้ำๆไม่รู้จบ หลวงปู่มั่นใช้คำว่า เวลาที่เหลืออยู่ในชีวิต เพราะการระลึกถึงความตาย ไม่ใช่เรื่องน่ากลัว แต่เป็นยาธรรมะชั้นดี เมื่อถามตัวเองว่า เราจะอยู่ได้อีกกี่ปี อีกกี่เดือน หรืออีกกี่วัน ความโกรธที่เคยใหญ่จะเล็กลงทันที เพราะทันใดนั้น ใจจะเห็นว่าไม่มีเรื่องไหนคุ้มพอที่จะเอาเวลาชีวิตไปเผาทิ้ง ในสายตาของหลวงปู่มั่น เรื่องไม่เป็นเรื่องได้แก่ คำพูดที่ผ่านหูแล้วผ่านไป ความคิดของคนอื่นที่เราไปแบก การเอาอารมณ์คนอื่นมาเป็นทุกข์ของเรา การอยากเอาชนะ อยากให้เขาผิด แต่เราถูก สิ่งเหล่านี้ไม่ได้ทำให้เราเป็นพระอรหันต์ ไม่ได้ทำให้พ้นทุกข์ แต่กลับพรากสติ พรากความสงบไปทีละนิด ในพระไตรปิฎกกล่าวไว้ว่า โทสะเป็นไฟเผาจิต ไฟนี้ไม่ได้เผาใครก่อน แต่เผาใจเจ้าของก่อนเสมอ หลวงปู่มั่นจึงสอนให้หยุดก่อนพูด นิ่งก่อนคิด ดูก่อนตามอารมณ์ เพราะเพียงแค่ไม่ต่อเติม โทสะก็อ่อนแรงลงเอง การนั่งนิ่งๆที่หลวงปู่มั่นสอน ไม่ต้องเข้าฌาน ไม่ต้องหลับตา ไม่ต้องเป็นนักปฏิบัติ เพียงแต่หยุดตอบโต้ หยุดคิดวนคิดซ้ำ หายใจให้รู้ตัว แล้วถามใจตัวเองเบาๆว่า เราจะเอาชีวิตที่เหลือไปใช้กับเรื่องเหล่านี้จริงๆหรือ คำถามนี้ไม่ต้องมีคำตอบ แต่ทำให้ใจเย็นลงได้ทุกครั้ง หลวงปู่มั่นไม่ได้วัดความเก่งที่การพูดคม หรือการเอาชนะใคร แต่ท่านวัดที่ใครวางอารมณ์ได้ก่อน คนนั้นเป็นผู้ชนะ ชนะไม่ใช่ชนะคนอื่น แต่ชนะไฟในใจของเราเอง ถ้าวันใดความโกรธมาเยือน อย่าเพิ่งรีบตอบ อย่าเพิ่งรีบตัดสิน ลองนั่งนิ่งๆ แล้วถามใจตัวเองว่า เวลาที่เหลืออยู่ในชีวิตนี้ มีอีกสักกี่วัน คุ้มหรือไม่ที่จะเอาไปแลกกับเรื่องไม่เป็นเรื่อง ถ้าเราระลึกได้บ่อยๆ ความโกรธจะมาไว แต่ก็ไปได้ไวเช่นกัน และวันหนึ่ง ใจจะเรียนรู้เองว่า ความสงบมีค่ากว่าการเอาชนะใครทั้งโลก ขอบคุณที่รับชมคลิปกับช่องชีวิตดีๆ Good of Life นะคะ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ